ประเทศไทย ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันกับประเทศอื่น ๆ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นแผนแม่บทในการพัฒนาประเทศระยะยาว และกำหนดให้การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของชาติ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคนในทุกมิติและทุกช่วงวัย ให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อให้ศึกษานิเทศ และครูผู้สอนภาษาไทย ได้รับการพัฒนาเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่าน โดยนำจุดเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้ง แปด จุดเน้น และค่านิยมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ต่อยอดการพัฒนาด้วยการขับเคลื่อนโครงการ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อความยั่งยืน โดยใช้รูปแบบ ซี พี เอ็น วัน Work Model เป็นการบริหารจัดการศึกษาที่อาศัยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา เน้นการบูรณาการความรู้จากศาสตร์ต่างๆ เพื่อหาแนวทางปฏิบัติในการสร้างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ขับเคลื่อนทางด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต ประกอบด้วย Collaborative ร่วมทำ ร่วมคิด สร้างการมีส่วนร่วมในองค์กร Public Mind มีจิตอาสา รักษาวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ Network ประสานเครือข่าย ขยายโอกาสการเรียนรู้ Unity สู่ความเป็นหนึ่งอย่างยั่งยืน Way Forward สานต่อความสำเร็จ Observation นิเทศบูรณาการ สร้างสรรค์สื่อนวัตกรรม Reflection สร้างแกนนำสะท้อนคิด Knowledge Management พัฒนางานสู่การจัดการองค์ความรู้ที่ยั่งยืน มุ่งผลการพัฒนาให้เกิดกับทุกฝ่าย Five Smart สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู นักเรียน และองค์กร หนึ่งในการต่อยอดความสำเร็จจากการขับเคลื่อนโครงการด้วยความสำคัญของการอ่านที่ส่งผลต่อการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งจึงร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชจัดประชุมปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิควิธีการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ของโรงเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้มีประสบการณ์และทักษะสำคัญที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมเข้าร่วมโครงการประเมินผลนักเรียนร่วมกับนานาชาติ พิซซ่า สองพันยี่สิบสอง โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ จากการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมขุนกระทิง มีครูผู้สอนภาษาไทยและครูผู้สนใจเข้าร่วมการประชุมจำนวน เก้าสิบสี่ คน มีผลการทดสอบก่อนและหลังเข้ารับการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มขึ้น เก้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และมีผู้เข้ารับการอบรมอยู่ในสาขาวิชาเอกภาษาไทยจำนวน ห้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสามเจ็ด และวิชาอื่นๆจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสาม จากการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการตามที่กำหนด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งจึงได้วางแผนการนิเทศติดตามการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบสาม โรงเรียน แบ่งออกเป็น สาม ระยะ ประกอบด้วย ระยะที่ หนึ่ง จำนวน สิบ โรงเรียน พิจารณาจากเครือข่ายสถานศึกษาละ หนึ่ง โรงเรียน ระยะที่ สอง จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน ให้ครอบคลุมทั้ง สิบ เครือข่ายสถานศึกษา และระยะที่ สาม จำนวน สิบสาม โรงเรียน โดยมีช่วงเวลาในการนิเทศติดตามการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระหว่างเดือนมีนาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการขับเคลื่อนโครงการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืนด้วยรูปแบบ ซี พี เอ็น วัน Work Model ได้บูรณาการกิจกรรมตามนโยบายอย่างครบถ้วน นักเรียนมีทักษะการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน สู่การพัฒนาทักษะขั้นสูง พิซซ่า และการขับเคลื่อนการใช้สื่อ OBEC Content Center ด้วยรูปแบบ Active Learning เด็กชุมพรวันนี้จึงเก่งดีถ้วนหน้า